ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ประเทศลาวนะฮะอยู่ที่ท่านาแล้ง ประเทศลาว ก็มาทำงานนี่แหละนะครับแต่ว่า ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตก ก็เลย ขี้เกียจเดินเข้าไปที่ห้องพักนะฮะก็เลยมานั่ง รอรถรอเวลาออกนะฮะซึ่งจะออกประมาณห้าโมงเย็นนะฮะหรือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งนะฮะ ก็เลยมานั่งเล่นอยู่บนรถบชสนะครับ เพราะว่าฝนตกข้างนอกนะฮะตอนนี้นะครับประเทศลาวนะฮะ เขา ทำเรื่องของ ระบบ รถไฟ ที่เป็นโลจิสติกเชื่อมต่อกับ การขนส่งทางถนนทางรถบรรทุกเนี่ยนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นอะไรที่ว้าวมากนะเพราะว่าผมมารอบนี้เนี่ย ที่ประเทศลาวนี่มีการเปลี่ยนแปลง มีการ สร้างนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายไปหมดนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ รถไฟ ความเร็วปานกลางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ เชื่อมต่อจากเวียงจันทร์ไป ประเทศจีนนะฮะ ตอนนี้นะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะในเรื่องของระบบราง ในเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างประเทศซึ่งประเทศเราเนี่ยของเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็ ก็กำลัง จะเน้นเรื่องของระบบรางเหมือนกันนะฮะ ทั้งระบบรถไฟทางคู่ทั้งระบบรถไฟความเร็วสูง ซึ่ง จะเปิดใช้งาน ในเร็วๆนี้นะครับก็จะมีเส้นทาง นครปฐมชุมพรนะฮะ เส้นทาง มาบกระเบาชุมทางถนนจิระเนี่ยนะครับก็กำลังก่อสร้าง เรื่อยๆแล้วก็ทางสายเหนือ นะครับก็ มีทุกสายนะตอนนี้การก่อสร้างรถไฟทางคู่ส่วนรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับก็มีการก่อสร้างใน เส้นทางแรกก็คือกรุงเทพนครราชสีมา ของเราเนี่ยนะก็ มีการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องนะณจนถึงเวลานี้ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่แต่ว่าถามว่ากำหนดการที่จะเสร็จปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะทันไหมผมว่าไม่น่าทันนะ เพราะว่าดูดูดูแล้วเนี่ยน่าจะมีการ น่าจะมีการล่าช้าอยู่บ้างนะเพราะว่า เรามาติดช่วงที่โควิดนะฮะสองปีสามปีมานี้นะครับการก่อสร้างก็ล่าช้าลง นะแล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างแล้วอย่าลืมว่าประเทศเรามันไม่เคยมีรถไฟความเร็วสูงไงมันไม่เคยมี เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะเพราะฉะนั้นมันมันก็ต้องมา ทำการ อ่าเขาเรียกว่า มาเรียนรู้กันนะครับมาเรียนรู้กันโดยโดย ใช้เทคโนโลยีจากประเทศจีนเพราะฉะนั้นเราก็จะให้จีนเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเรา ในเรื่องของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง แต่รถไฟทางคู่หนึ่งเมตรเนี่ยอันนี้เราชำนาญมาร้อยกว่าปีแล้วเราก็ทำได้นะแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะเราก็ยังต้อง อ่าใช้ บริษัทนะครับซึ่งเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยมา สัมปทานนะครับโครงการต่างๆนะฮะเพื่อให้มันเกิดความรวดเร็ว นะเพราะว่าการรถไฟเนี่ยถามว่าทำได้ไหมนะฮะ โดยโดยองค์ความรู้เนี่ยคนรถไฟทำได้แต่ว่า เรื่องปัจจัยเนี่ยมันไม่มีนะฮะก็คือเงินนะฮะต้นทุนแล้วก็ แรงงานนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้รัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะฮะรัฐบาลเป็นเจ้าภาพนะโดยการ จ้างนะฮะ สัมปทานนะครับให้กับบริษัท บริษัทเอกชนนะฮะ รู้สึกว่า บ้านเราเนี่ยมีบริษัทเอกชนอยู่ทั้งหมด ที่เกี่ยวกับรถไฟจริงๆประมาณหกเจ้านะครับ แบบว่าผมจำได้ไม่หมดหรอกนะก็จะมีอิตาเลียนไทยมีบริษัท จีโนไทยด้วยหรือเปล่า นะก็ชอการช่างกิจการร่วมค้า เค เอส อะไรนี่แหละนะฮะ ก็ กำลังทำอยู่นะฮะ กำลังทำอยู่ นะซึ่งก็ ก็ต้องคอยดูนะก็ต้องคอยดูว่าระบบรางของประเทศเราเนี่ย มันจะได้ก้าวกระโดดแบบ แบบที่เราหวังกันไว้ไหมนะฮะ เพราะว่าเราถูกแช่กันมานานมากนะเรื่องของรถไฟเนี่ยเราถูกแช่กันมานานพอสมควรแต่ถ้ามีโอกาสนะผมอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับ คือมันเป็นคำถามที่ไปไหนก็เจอนะฮะ เอาตรงๆว่าแม้แต่คนรถไฟยังยังตอบยากนะฮะเรื่องคำถามที่ว่าทำไมรถไฟถึงขาดทุน นะแต่ผมตอบได้นะฮะบอกเลยว่าผมตอบได้ผม ผมเชื่อว่าผมมีข้อมูลพอที่จะตอบทุกคนได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอนะฮะเป็นคลิป ลงใน YouTube ในเพจเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟทำไมทำไมทำไมรถไฟขาดทุนเนี่ย นะซึ่งมันเป็น มันเป็นเหตุผลที่ผมเชื่อว่าคนไทย เกินเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะยังไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมรถไฟไทยถึงขาดทุน นะหลายคนก็ไปมองเรื่องของอ๋อรถไฟ ขาดทุนเพราะว่า ค่าโดยสารมันถูกลงมันถูกเกินไปนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นเพราะว่า มีการ คอร์รัปชันอ่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ อ่า ค่าใช้จ่ายที่สูง นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นเยอะนะฮะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นปัจจัยที่ทำให้รถไฟขาดทุนถ้าจะให้ย้อนไปจริงๆนะนู่นเลยนะตั้งแต่สมัย สมัยแปรรูปจากกรมรถไฟหลวงมาเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น อี พี อี พี นะฮะเชื่อว่ายาวนะฮะเรื่องของรถไฟขาดทุนเนี่ยถ้าพูดตรงๆก็คือยาวมาก นะเป็นมหากาพย์เลยแหละนะฮะก่อนที่มันจะสะสมมาจนถึงวันนี้นะครับเป็นแสนล้านเนี่ยนะ มันมีมหากาพย์เกี่ยวกับ การเงินเกี่ยวกับการบริหารจัดการอยู่เยอะมากมีโอกาสผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็ วันนี้นะครับสบายๆนะฮะที่ท่านาแล้ง นะซึ่งผมไม่ได้มานานมากแล้วประมาณสองปีได้ละทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผมจะให้เพื่อนๆนะฮะชม บรรยากาศนะครับภายนอกนิดหนึ่งนะฮะ ให้ชมบรรยากาศนะครับที่ ท่านา นี่นะฮะ นี่คือสถานีรถไฟท่านาแล้งนะครับ ประเทศลาวนะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นย่านสถานีแล้วก็เป็น ด้านขวาที่เป็นถนนเนี่ยนะฮะเป็นถนนที่วิ่งไป ขึ้นขึ้นของนะฮะเอา เอาตู้คอนเทนเนอร์รถบรรทุกเนี่ยไปขนส่งทางรถไฟนะฮะ เนี่ยฮะบรรยากาศ ที่สปป.ลาว นะครับวันนี้ผมมาขบวนที่สี่แปดสามนะฮะ มาขบวนก็จะกลับ ประมาณห้าโมงเย็น นะครับขบวนสี่แปดสี่จะกลับประมาณห้าโมงเย็น นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขี้เกียจเข้าห้องนะฮะมานั่ง เล่น บนรถ ดีกว่านะฮะ อ่ามีคนถามว่ารถไฟที่วิ่งข้ามประเทศมาจากฝั่งไทยมาฝั่งลาวเนี่ยใช้คนขับของ ประเทศอะไรนะฮะก็ตอบว่าคนขับของรฟทนี่แหละนะครับกขรของการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่แหละ พนักงานทั้งหมดนะฮะที่อยู่บนรถไฟใช้ของการรถไฟทั้งหมดนะฮะ ส่วนพนักงานภาคพื้นนะฮะก็ ในสถานีก็ใช้ของลาวนะฮะ เป็นนายสถานีของของประเทศลาวนะฮะ ก็เวลาพูดสื่อสารกันก็มีทั้งภาษาไทยและภาษาลาวปนกัน <laughs> นะก็น่ารักดีนะฮะฟังรู้เรื่องนะฟังรู้เรื่องน่ารักดีเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นสีสันในการทำงานนะฮะ โอเคนะฮะก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็แบบรีแลกซ์นะฮะไอ พูดคุยกันนะครับถ้ามีใครอยากจะถามอะไรนะฮะอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถไฟนะฮะ ก็ถามเข้ามาได้ผมจะตอบเท่าที่ตอบได้นะครับจะตอบเท่าที่ตอบได้ นะฮะอันไหนที่ตอบไม่ได้หรือว่ายังไม่ไม่รู้จริงๆผมก็จะพยายามหาความหาหาข้อมูลมาให้ นะครับหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ได้ได้รู้ได้ทราบกันนะครับก็หวังว่า ยังติดตามกันอยู่นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับคลิป สบายๆนะฮะเดี๋ยวเจอกันใน ในคลิปหน้านะครับกับสาระความรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับสวัสดีครับ